คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนมาดูวิธีการจัดคอลัมน์กันนะคะ อย่างสมมติเราเวลาพิมพ์ข้อมูลใน Excel นะคะ เราอาจจะมีหลายคอลัมน์ที่ข้อมูลนะคะ มันตกออกไปจากช่องที่เราพิมพ์ไว้แบบนี้เนาะ ซึ่งเราก็ต้องมาจัดคอลัมน์กันเพื่อให้เห็นข้อมูลทั้งหมดของมันนะคะ วิธีแรกก็ง่ายมากๆค่ะ ให้เรานะคะ เอาเมาส์ไปอยู่ระหว่างกลางนะคะ ระหว่างแถวที่เราต้องการจะ adjust ค่ะ อย่างนี้แถว A นะคะ เราก็ไปวางระหว่าง A กับ B ให้มันขึ้นเป็นลูกศรสองหัวสีดำแบบนี้นะคะ เราก็สามารถลากขวาเพื่อเพิ่มความกว้างของคอลัมน์ได้เลยค่ะ หรือถ้าเราลากซ้ายกลับมา มันก็จะหดตัวคอลัมน์แบบนี้นะคะ ถ้าเรานะคะไม่อยากจะค่อยๆเอามือมาลากเองแบบนี้นะคะ เราสามารถที่ใช้เป็น auto adjust ได้นะคะ คือเอาเมาส์ไปวางไว้ระหว่างคอลัมน์เหมือนเดิมเลย แล้วใช้วิธีการนะคะ กด double click เอาแทนนะคะ มันจะเป็นการ auto adjust นะคะ ให้เท่ากับข้อความที่ยาวที่สุดในแถวนั้นๆค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ช่อง January กับ February นะคะ ช่องที่ยาวที่สุดเป็นหัวข้อมันเนาะ ดังนั้นมันก็เลยจะ adjust เท่ากับตัวอักษรตรงนี้นะคะ แถว E ที่เป็นเดือนเมษนะคะ หัวข้อไม่ได้ยาวที่สุดและเป็นข้อมูลตรงกลางเนาะ ถ้าเรากดเป็น auto adjust แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะปรับความกว้างให้เท่ากับช่องที่มีข้อมูลยาวที่สุดนั่นเองค่ะ อย่างเดือน June นะคะ ตัวที่ยาวที่สุดเนาะจะเป็นช่องสุดท้ายใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรากด double click นะคะ หรือว่า auto adjust อย่างนี้ มันก็จะปรับเท่ากับข้อความที่ยาวที่สุดในแถวของมันนั่นเอง แต่ถ้าเรานะคะมีข้อมูลหลายๆคอลัมน์เนาะ ถ้าเราจะค่อยๆมาเลื่อนทีละคอลัมน์แบบนี้ มันก็อาจจะเสียเวลามากหน่อยนะคะ เราเนี่ยอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือคลุมหลายๆคอลัมน์พร้อมกันนะคะ เราสามารถคลุมยาวแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะลากเพื่อปรับความกว้างคอลัมน์ได้เลยแบบนี้ค่ะ ถ้าเราลากกลับมาเห็นไหมเอ่ย ทุกคอลัมน์ที่คลุมไว้นะคะ มันก็จะปรับไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วถ้าเราคลุมแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะกด double click เพื่อ auto adjust ทุกคอลัมน์ที่เราคลุมไปเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่สมมติถ้าเรามีข้อมูลยาวๆเนาะ เราอาจจะไม่อยากนะคะ ค่อยๆคลุมจากคอลัมน์ A ไปถึงคอลัมน์ Y แบบนี้นะคะ มันก็จะยาวเกิน เราสามารถที่จะคลิกแถวที่ 1 แบบนี้นะคะ แล้วก็กด Shift ทีนี้เราก็จะไปกดตัวคอลัมน์สุดท้ายที่เราต้องการจะคลุมทั้งหมดนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยมันก็จะคลุมตั้งแต่คอลัมน์แรกให้เรากดจนถึงคอลัมน์สุดท้ายค่ะ เราก็กด Auto Adjust ได้เลยแบบนี้ หรือถ้าเรานะคะต้องการจะปรับแค่เป็นบางคอลัมน์เท่านั้นก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ให้เลือกคอลัมน์ที่ต้องการจะปรับเนาะ แล้วเราก็กด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วก็ไปคลิกกี่คอลัมน์ก็ได้ที่เราต้องการจะปรับพร้อมกัน แล้วก็ลากพร้อมกันได้เลยแบบนี้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่เราทำได้ในการจะปรับความกว้างนะคะ คือให้เรานะคะไปกดตรงคอลัมน์นั้นเนาะ คลิกขวานะคะ เราไปกดตรง column width แบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถใส่เลขอะไรก็ได้ลงไปในช่องนี้นะคะ สมมติใส่เป็นเลข 10 แล้วกันนะ แล้วก็กดโอเคนะคะ เห็นไหมเอ่ยมันก็จะปรับคอลัมน์นั้นให้เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเราสามารถที่จะคลุมหลายๆคอลัมน์พร้อมกันแบบนี้ แล้วเราก็ไปเลือก column width นะคะ เราก็ใส่เลขลงไป แล้วมันก็จะปรับทุกคอลัมน์นะคะ ให้เท่ากับเลขที่เราใส่ลงไปนั่นเองค่ะ วิธีที่เราปรับคอลัมน์เมื่อกี้ทั้งหมดนะคะ สามารถเอามาใช้กับทาง row ได้เลยนะคะ อย่างวิธีแรกเนาะให้เรานะคะเลือกคลุม แล้วเราก็ค่อยๆลากเอาแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยก็ปรับได้เลยนะคะ หรือเลือกกดเป็น double click เพื่อ auto adjust ก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะคลิกขวา เราไปกดนะคะ ตรง row height อันนี้ค่ะ ก็คือจะเหมือนกับ ที่ใส่เลขเมื่อกี้แล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ มันก็จะปรับทุก row ให้เป็นเลขตามนั้นค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ